ก็เหมือนเดิมช่วงบ่าย ให้เราอิสระภาวนานะ ลองนั่ง คนเดียวเดินคนเดียวเหมือน ที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟัง อยู่ในดงในป่าคนเดียว นั่งภาวนาอยู่คนเดียวลองคนเดียว เราก็ลอง หาที่เหมาะๆนั่งฟังเสียงจักจั่น สั่งสมบารมีธรรมไป ทำไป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  หลวงพ่อมานั่งอยู่นี่นึกย้อนหลัง แต่มันย้อนได้เร็วเลย ย้อนได้เร็วย้อนพืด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 ไป นั่งอยู่ในป่าบางทีเรา กังวลเหลือบ ยุง แมลงอะไรต่างๆอยู่ในภูเขามันจะมีแมลงชนิดหนึ่ง แปลกมากๆอยู่แถวแม่ฮ่องสอนหรือป่าดงดิบเนี่ย มันกัดเวลามันกัดไปเนี่ย มันจะเป็นแดงๆขึ้นมาสักระยะ วันที่สองมานี่ มันจะมีหนองทันทีเลย จะเป็นแผลเป็น แผลเป็นเร็วๆ ไปเห็นเผ่าหนึ่งลีซอ กับกะเหรี่ยงหรือมูเซอร์สองสามเผ่า เขาจะมีผ้า รัดข้อแขนเข้ามาถึงนี้ จากข้อเท้ามาถึงหัวเข่า นึกว่าเขาทำให้มันสวยมันงามที่ไหนได้เขากันแมลงอย่างนี้ แล้ว สังเกตดูเขา ดูดบุหรี่กินหมาก เวลา เขาไปในป่าจะเป็นผู้หญิงก็ตาม 15-16 ปีสาวๆรุ่นๆนี่แหละก็ดูดบุหรี่ มีห่อบุหรี่ใหญ่ๆเหน็บเอว ดูดใส่ปากเป็นกระดูด พูดเข้ากับเป่าออกมาเลย พอเป่าออกมาปุ๊บไอ้ควันบุหรี่นี่มันจะขโมงโฉงเฉงมาใส่ที่นี่มันก็ไม่กัด บางทีก็เป่าใส่ตัวเพื่อไปอย่างนี้โอ้มันกันแมลงได้ด้วย ก็เลยติดบุหรี่ไปในตัวทีนี้ติดบุหรี่ติดหมากไปในตัวเลย สำหรับเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นทีนี้ก็โอ้ยพัดบีเอาแต่จะพัดนะนั่ง ทั้งเหงื่อทั้งไข้ทั้งสัตว์อะไรต่างๆ เวลาเราเดินไป เหงื่อมันเต็มตัวเรานี่ไม่ใช่ว่าจะนอนหลับได้สบายสบายไม่ใช่นะไม่ใช่ พอเคลิ้มๆไปจะหลับ มดตัวเล็กๆน้อยๆนี่มันจะมาเต็มเลยที่ไหนได้มันมากินเหงื่อเรา มันติดกลิ่นเหงื่อเรา มาขบมากัดโอ้ยสารพัด สมัยหลวงพ่อออกจากดงจากป่ามาใหม่ๆหลวงพ่อเหมือนเป็นคนโรคเอดส์ เพราะมันลายเต็มตัวเต็มหน้าเต็มอะไรไปหมดเลยนี่มันจะเป็นจุดอย่างนี้นะดำๆเป็นแผลเป็นแผลเป็นอย่างนั้น ทั้งกังวลแต่ก็อยากนั่ง ก็ทนนั่งไป กังวลไปทรมานไปก็มีเหมือนกันมีอยู่ ก็เลยประมวลแล้วว่าโอ้เรานั่งอยู่ที่โน่นบางทีก็ มีโน่นมีนี่แต่ก็ยังมีความสุขที่ได้ทำอยู่ ทีนี้มานั่งอยู่อย่างนี้แล้วเราจะกังวลอะไร <laughs> ทีนี้ก็เป็นอย่างนั้นนี่ก็เลยนั่งสบายก็เป็นอย่างนั้นแล้วจะกังวลอะไรอีกแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะ อ่ะไปลองดูที่นี่ใครจะนั่งก็นั่งใครจะเดินก็สุดแท้แล้วแต่บ่าย 2 โมงตรงเราเข้ามา เจอกันณที่นี้ <coughs>